สวัสดีครับ อ่า วันนี้ มาหาทุนซื้อเครื่อง ผมมี คันจิกกับลอกเบส เอ่อ ยังพูดง่ายๆว่ายังแทบจะไม่ได้ใช้เลยครับ ผมแค่ไปใช้แค่เอาไปฝึก ฝึกเหวี่ยงเล่น ยังไม่เคยอัดปลาใหญ่ๆ ไม่เคยไปอัดปลาเลยสักทีหนึ่ง ซื้อมาพูดง่ายว่ายังไม่ได้อัดปลายังไม่ได้ใช้เลยครับ ได้แค่เอามาเหวี่ยงเล่นปื๊ดปื๊ดหัดหัดเหวี่ยงว่ามันเหวี่ยงเหวี่ยงยากขนาดไหน ก็หาทุนซื้อเครื่องครับ ก็ช่วยอุดหนุนหน่อยผมปล่อยแค่เนี่ยซื้อมาคัน Attacker ครับ คันจิก ก็ไม่ได้อัดเลย ผมแต่งตูดไว้ด้วยนะ เดี๋ยวผมเปิดให้ดู ผมปล่อยเนี่ย ลอกกับคันเนี่ย สองพันพอ ขาดทุนเลยนะ ตอนซื้อใหม่ผมแกะคันให้ดู ผมยังไม่ได้อัดปลาเลยดูสภาพกิ้งๆเลย นี่ หาเงินซื้อเครื่องครับ ช่วยหน่อย ผมอยู่กระทุ่มแบนบ้านแพ้ว ถ้าอยู่ละแวกใกล้เคียง เดี๋ยวผมวิ่งไปส่งให้ถึงที่เลย แต่ผมไม่ไม่ส่งไม่ไม่ส่ง ปลายทางหรือ Shopee นะครับ ส่งไม่เป็นเดี๋ยวคันหักด้วย นี่คันค่อนข้างจะแข็งนะ เวทร้อยห้าสิบสามร้อยสิบห้ากิโล คันนี้นะ สวยนะ เนี่ย ถึงคันเบสนี่ไม่ไม่ปล่อยแล้วกัน เก็บไว้เก็บไว้ตกชะโดเขื่อน อันนี้ผมก็กะว่าใช้ชะโดเขื่อนเนี่ย ทำทรงสายหน้า ตะกงตะกั่วเรียบร้อยแล้ว แต่ก็ไม่เคยได้ออกหมายเลย คันเนี่ย ผมรับประกันเลย ผมไม่ได้ใช้เลย ผมแค่มาเหวี่ยงเล่นมาฝึกเหวี่ยงเล่นแค่นั้นเอง เพราะว่าจับสปินนิ่งแล้วมาจับเบสมันยาก เนี่ยฝุ่นเกาะเขอะเลย ไม่เคยอัดปลาเลย ซื้อมาก็ ไม่ได้ใช้ก็ปล่อยอะ ตอนนี้อยากได้เครื่องเรือมากกว่า ก็ สนใจก็ทักมาได้นะครับ เดี๋ยวผมลงไว้ใน YouTube แล้วกัน คลิปนึงแล้วไปลงในเฟซไว้คลิปนึง หาคนช่วยอุดหนุนหน่อย เสียดายเหมือนกัน แต่ก็ไม่ได้ใช้อะนะ ต้องปล่อย